นะคะก็เป็น Good Night ไฮโซ หน้าตาคล้ายกันไม่ยากนะคะ กินก่อนนอนนอนตอนไหนกินตอนนั้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่ากินแล้วต้องนอนนะคะ ร่างกายจะได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ผิวจะได้ตึงผิวจะได้เป๊ะเข้าปากค่ะ อ้ายสวยอีกแล้วนะคะ สวย double เลย อยากสวย อยากหุ่นดี อยากผิวดี อารมณ์ดี จิตใจดี ดีทุกอย่างพูดง่ายๆว่า perfect ค่ะ ก็ต้องให้ไฮโซทั้งคู่นะคะ ตอบแทน ในความอยากสวยของท่าน ผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฮโซ Good Morning หรือว่าไฮโซ Good Night นะคะ แค่สองกล่องจบค่ะ จบจริงๆ จบปิ๊งแล้วก็สวยนะคะ สนใจนะคะก็ลองติดตามแล้วก็หาซื้อได้นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าปลอดภัยมากเห็นผลจริงมีอย.มีเลขที่จดแจ้ง การันตีโดยคุณหมออ้อยขนาดนี้ไม่เชื่อไม่ได้แล้วนะคะ Believe me ค่ะ ซื้อเถอะใช้เถอะ อยากสวยใช่ไหม คนสวยชอบกิน ต้องกินค่ะแล้วจะสวย